สวัสดีครับพบกับผมลุงโยGAMER และวันนี้เราอยู่กันในเกม zone4 บวก 7 ชุดแบบเข้าใจง่าย เป็นยังไงไปดูกัน อันดับแรกไปที่ DK Palm เลือกของ normal หรือของ Cat ที่จะตีบวก ใช้ใบ High Up ตีบวก 1 อัตราตีไอเทมติด 100%เมื่อตีแล้วจะได้บวก 1 All Attack 2 เปลี่ยนมาใช้ใบ unique บวก 2 ไปจนถึงบวก 5 โอกาสสำเร็จ 92%ไม่ติดบวก 2 ซะงั้น ถ้าใช้ใบ unique ตีติดบวก 2 จะได้บวก 2 อ 6 โอกาสตีติดบวก 3 90%โอกาสไอเทมลดระดับ 30%เมื่อตีติดจะได้บวก 3 อ 10 เมื่อตีบวกไอเทมระดับสูงขึ้น เปอร์เซ็นต์การตีติดจะน้อยลง ได้บวก 4 อ 14 และถ้าตีติดบวก 5 จะอ 20 พอดี หลังจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นใบ rare เพื่อตีจากบวก 5 ให้ขึ้นไปบวก 7 โอกาสตีติด 50%โอกาสล้มเหลว 30%ข้อควรระวังในการใช้ใบ rare ไอเทมมีโอกาสลดระดับ 2 ระดับ คือจากบวก 5 ลดลงเหลือบวก 3 ถ้าเราตีบวก 5 ไปบวก 7 แต่ไอเทมลดระดับเหลือบวก 3 เราต้องใช้ใบ rare ตีบวก 3 ขึ้นบวก 5 และใช้ใบ rare บวก 5 ขึ้นบวก 7 ตามคลิปบวก 7 ครั้งเดียวติด ใช้ใบ High Up บวก 1 เหมือนเดิม ตีติดแล้วจะใช้ใบ unique บวก 2 ไปจนถึงบวก 7 ในกรณีตีรวดเดียวติดจะใช้ใบ unique 6 ใบ เรามาดูกันว่าบวก 2 ไปบวก 7 จะใช้ใบ unique กี่ใบ ใช้ใบ unique ตีก็จะเหมือนใบ rare ตีก็คือได้อ32 เหมือนกัน ถ้าตีขึ้นบวก 7 เอาละบวก 6 บวก 6 บวก 6 ยังไม่พลาดเลยนะ บวก 7 ครั้งสุดท้ายติดไหม ก็บวก 7 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้ใบ unique 6 ใบในการตีบวก 7 ถ้าเอาใบ unique ไปตีบวก 8 ก็จะมีโอกาสไอเทมแตกหรือหายไปเลยถึง 20%โอกาสติด 33%และโอกาสไอเทมลดระดับ 30%อยากไปต่อหรือพอเท่านี้ ถามใจคุณดู แต่มาถึงจุดนี้แล้วผมจะตีบวก 8 ให้พี่น้องดู
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรครับ สามารถพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์ วันนี้ลุงโยGAMERก็ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บาย